ได้เห็นจ้ะ ได้เห็นใกล้ๆก็ปลื้มใจ <laughs> ปลื้มใจที่ท่านมาไทย เขาว่าพระเทพมาถามท่านไม่รู้ว่าตัวอะไรปลาอะไรเขาก็เลยบอกว่าเป็นปลา เขา
คอยไม่คิดว่าท่านจะมาไงแล้ว แล้วท่านก็ถามว่าปลาอะไรจ๊ะ เราก็บอกปลาช่อนแดดเดียวเพคะแต่ท่านก็หยุด ท่านก็เดินต่อ
มีโอกาสได้ถวาย
<laughs>
ชาวบ้านที่ค้าขายในตลาดเทศบาลริมน้ำสแกกรังจังหวัดอุทัยธานียังคงพูดคุยถึงการเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมาที่ตลาดแห่งนี้เมื่อสัปดาห์ก่อนหลังจากทรงทำบุญพระตำหนักริมถนนอุทัยใหม่ เจ้าของร้านขายผักพื้นบ้านร้านขนมร้านปลาทอดในตลาดและร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆเล่านาทีประทับใจที่มีโอกาสรับเสด็จ และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาทรงมีพระราชปฏิสันถานขณะเสด็จพระราชดำเนินผ่านด้วย
ก็ยังปลื้มใจอยู่นะที่ถ้าพระองค์ท่านมาอยู่ในอุทัยธานีมี กระทั่งพวกคนที่มาซื้อของเขาก็ยังพูดถึงว่าได้เห็นท่านใกล้ๆอย่างเงี้ยก็เรียกว่าไงล่ะเหมือนมีขวัญในจังหวัดอุทัยเรานะท่านมาอยู่ในอุทัยก็เหมือนเป็นขวัญเมืองแม่เมืองในอุทัยเราก็ว่าได้นะเพราะเรารักท่านมากอยู่แล้วคนอุทัยรักท่านมาก
ก็เสียงมันก็ยังอยู่ในใจเราตลอดนะ ว่าเสียงท่านทั้งนิ่มทั้งเพราะทั้งอบอุ่นแล้วก็เป็นเสียงที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อน <laughs> อยากได้รูปนะวันนี้
มีการเข้าเฝ้าขนาดนี้
ใช่ค่ะครั้งหนึ่งในชีวิต
รู้สึกยังไงตอนนั้น
ก็ปลื้มเนาะ <laughs> มันบอกไม่ถูกพี่ตื่นเต้นมาก
ก็ปลื้มปิติค่ะ แบบมันเหมือนกับหลุดลอยไปเลยอะ อยู่ในความทรงจำแบบไปขอท่านจับมือท่านก็ให้จับมืออะไรต่ออะไรอย่างงี้ค่ะก็ตอนนั้นก็แบบว่า ถ้าลงจากรถพระบ้านเสร็จปุ๊บก็บอกว่าถ้าตำรวจก็บอกว่าอย่าเสียงดังนะ เราก็เป็นคนปากไวก็บอกขอทรงพระเจริญด้านเขาบอกว่าได้พอได้ท่านก็เดินมาถึงก็มาจอดข้างหน้าเราเลยครั้งแรกเลยนะมาจอดหน้าเสร็จแล้วบอกท่านขอจับมือหน่อยค่ะท่านก็ยื่นมือให้เราจับแล้วก็ประคองเอาไว้สองมือแน่นเป๊ะเลยตอนนั้นก็แบบลอยไปหมดทุกอย่างเลยแบบคือว่ามันแบบบอกไม่ถูกอะ มันเบาไปหมดเลยอะ
พระเรืองศักดิ์ประภัสโรแห่งวัดทุ่งแก้วจังหวัดอุทัยธานียอมรับว่าเป็นพระที่ปรากฏในภาพที่มีการแชร์ในโลกออนไลน์เป็นการบันทึกภาพขณะที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีส่งนิมนต์มารับภัตตาหารเช้า
มันกระปลื้มคือว่าเราคิดว่า เอ๊ะคนเป็นล้านๆคนเรานี่เป็นคนที่โชคดีที่สุดที่ได้ใกล้ชิดคนมีบุญมีเขา พระเทพเนี่ยท่านเป็นคนมีบุญหรือพระเจ้าพระแผ่นดินนี่ก็เรียกสมมุติเทพ นะท่านเป็นสมมุติเทพเป็นเทพชั้นสูง รู้สึก การปฏิบัติบางครั้งอย่างในหลวงเนี่ยเราพูดจริงๆนะพระปฏิบัติสู้ไม่ได้
ส่วนนี้คือตำหนักเลขที่ 905 ริมถนนอุทัยใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาที่เพิ่งสร้างเสร็จ กลายเป็นความภาคภูมิใจของชาวอุทัยธานี นอกเหนือจากการเป็นเมืองที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 ประสูติที่นี่ จนถูกเรียกว่าเมืองพระปฐมบรมราชนก
ก็ รู้สึก มีความ ปลื้มปิติยินดีนะฮะที่ สมเด็จพระเทพ ซึ่ง ถ้าจะเรียนกับ พี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับว่า พระองค์ท่านเนี่ยได้ให้ความ เมตตากรุณากับจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยมากมาย การที่ สมเด็จพระเทพได้มี พระตำหนัก ในเขตพื้นที่ จังหวัดอุทัยธานีอยู่กลางเมืองอุทัยเนี่ยนะครับก็เป็น ถ้าจะบอกว่าเป็นสิ่งที่ พี่น้องชาวอุทัยธานีเนี่ยมีความปลาบปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ
นอกจากเส้นทางตลาดเช้าริมน้ำสแกกรังและทรงทำบุญตักบาตรแล้ว สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารียังเสด็จพระราชดำเนินจากพระตำหนักไปยังศาลากลางจังหวัดอุทัยธานี เพื่อถวายสักการะพระราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 อีกด้วย วัชรพงษ์จิตติปานาถ่ายภาพ สุวรรณาบุญกรรม TNN24 รายงาน